ฮัลโหล
เฮ้ย
วันนี้มีเซอร์ไพรส์
จ้ะ
ก็ยังไงก็เริ่มเลยดีกว่าเนาะ สามสี่ Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
เย
เย้้ ก็สุขสันต์วันเกิดนะจิงป้อแบบช่วงนี้อะไรก็เป็นอูคูเลเล่มดกูเหอะกูเหอะ นะแล้วก็ยังไงก็ขอให้มีความสุขนะ แล้วก็คิดอะไรก็ขอให้ได้อย่างนั้นเมื่อคืนนี้ก็ hap ไปแล้วเนาะแต่ว่ายังไงอันนี้ก็ให้เป็นของขวัญละกัน โอเค
มาแพลว
เอ Jingpor ขอให้มีความสุขมากๆคิดสิ่งใดขอให้สมหวังนะจ๊ะ เป็น เขาเรียกว่าอะไรอะผู้นำที่ดีของร้านนะดูแลกิจการต่อไปขอให้มีความเจริญรุ่งเรืองประสบผลสำเร็จในชีวิตนะ โอเค พี่สาย
แล้วก็ ส่วนพี่อวยพรให้น้องสาว
เอ๊ะ
<laughs> เด้
ฮะ
น้องสาวที่น่ารักหรือเปล่า
เอ๊ะหรือเปล่าเนี่ย
น้องสาว
สาวหรือเปล่า
<laughs> น้องสาวน้องสาวเออก็ขอให้มีความสุขมากๆแล้วกันนะแล้วก็ ยังไงดี ขอให้ เอออ่ะพูดไม่ถูกเลย
อ่ะ
<laughs> ก็ขอให้มี
มานะ
ค่ะ
ความสุขอ่ะเออไม่รู้
ทำหน้าที่ก่อน
จะพูดยังไงก็ รักนะ บ๊ายบาย